สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้จะแกงเลียงกุ้งสดใส่มะรุมค่ะ ใส่มะรุม ใส่เห็ดฟางใส่ต้นหอมใส่กะหล่ำปีค่ะ FC ขานี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะสองถาดเลยค่ะเครื่องปรุงค่ะนี่ค่ะ มาดูเลยนะคะแกงเลียงค่ะ มาดูนะคะแกงเลียงกุ้งสด ใส่กะหล่ำปีใส่มะรุมด้วยค่ะ ใส่หลายอย่างเลยค่ะ FC ค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ ครับ แกงหม้อใหญ่เหมือนกันค่ะ คำพันธุ์จะ ไว้ทานในครอบครัวทำบุญตักบาตรแล้วก็ นำไป แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านด้วยค่ะวันนี้จะเดินสายในหมู่บ้านนะคะเรียง เด็กเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ใส่พริกแกงน้องเตือนใจค่ะ พริกแกงน้องเตือนใจอร่อยมากใส่ลงไปเลยค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ แกงเลียงคำพันธุ์ใส่พริกแกงด้วยนะคะ รสจะได้กลมกล่อมอร่อยอร่อย นี่ค่ะผักที่สุกยากลงก่อนเลยค่ะนี่ค่ะ จะเป็นต้นหอมใหญ่ แกงเลียงกุ้งสดนะคะวันนี้ค่ะ กุ้งสดใส่เห็ดฟาง ตักแกงเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปั๊บ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ผงนัวลงไปค่ะแกงส้มค่ะแกงส้มปลาช่อนจ้ะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูค่ะ แกงส้มปลาช่อนอันนี้จะเป็นแกงเลียงกุ้งสด แกงเลียงกุ้งสดแล้วก็มะรุมค่ะอาหารเพื่อสุขภาพ แกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะเห็ดฟางค่ะปึ๊บ ใส่เห็ดฟางด้วยค่ะวันนี้ค่ะ เห็ดฟางกุ้งอย่าเพิ่งใส่นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะยุบหมด เพราะว่ากุ้งคำพันธุ์ ทำสุกมาแล้วค่ะลวกมาแล้ว นี่ค่ะ รอให้หม้อเดือดค่ะ รอให้หม้อเดือด ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะวรัญยูก็ไปสายหน่อยก็ได้มั้ง เหรอคะ แกงส้มปลาช่อนนะลูก โอเคค่ะ อร่อยมากเลยค่ะแกงเลียง แกงเรียงแกงเรียง รอเดือดก็ สุกค่ะ ไม่นานค่ะแกงเลียง เพราะว่าผักเราสุกง่าย รอหม้อเดือดค่ะ FC ค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะแกงเลียงกุ้งสดค่ะ ป๊าบเลยค่ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย แกงเรียงมะรุม อาหารเพื่อสุขภาพ อันนี้ไว้ผัดใส่ กับหมู รอให้เดือดนะคะ ปั๊บเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แกงเรียงแกงเรียง พอค่ะ ใส่ถุงเดียวพอนะ ใส่อันนี้กุ้งคุมพันตำค่ะ ตำโอเคค่ะใส่อย่างละถุงค่ะกับข้าว แต่คุณพันจะนำกับข้าวไปแบ่งปันเพื่อนบ้านในหมู่บ้านค่ะวันนี้ค่ะ จะเดินสายค่ะ ทำเยอะเลยค่ะทำหม้อหนึ่ง หม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ ตำเนื้อกุ้งลงไปด้วยนะคะ จะได้ น้ำแกงจะได้เข้มข้นค่ะนี่ค่ะ ใส่เนื้อกุ้งลงไปด้วย คุณฤทธิ์ขามีพริกลูกโดดไหมคะ พริกลูกโดดมาใส่แกงเลียงค่ะเพิ่มสีสัน นี่ค่ะให้ผักสุกก่อนนะคะ ให้ผักสุกก่อนแล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆ อร่อย อร่อยมากค่ะ กินกุ้ง กุมพันได้กะปิอย่างดีมาค่ะ โอ้ FC ขามาดูค่ะดูแกงเลียงคุมพันค่ะโอ้ เดือดสุดๆอ้าว ใส่กุ้งลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่กุ้งตัวใหญ่ลงไป นี่ค่ะแกงเลียงกุ้งเสร็จคุมพัน ใส่กุ้งตัวใหญ่ลงไปค่ะ FC ขาหน่อยนะคะโอ้ดูค่ะ สุดยอดเลยค่ะแกงเลียงกุ้งสดใส่มะรุมค่ะ ใส่เห็ดฟางค่ะ FC ขานี่ค่ะสุดๆเลยค่ะ ปื๊ดปวดนะพี่น้องเบิ้ง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะโอ้ เสร็จแล้วค่ะ แกงเลียงกุ้งสดใส่มะรุมใส่กะหล่ำปีค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แกงเลียงมะรุมใส่กุ้งสดใส่กะหล่ำปีค่ะ แกงเลียงมะรุมใส่กุ้งสดใส่กะหล่ำปีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ